หัวข้อ ห้าจุดสี่ อัตราสัมพัทธ์ อัตราสัมพัทธ์เป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร ตัวอย่าง ห้าจุดสี่จุดหนึ่ง เนี่ยมีชายผู้หนึ่งเดินเข้าหาฐานของหอคอยนะซึ่งสูง หกสิบ ฟุต ด้วยอัตราเร็ว สอง ฟุตต่อวินาที ความสูงตัวนี้นะ หกสิบ เดินเข้ามาด้วยความเร็ว สอง ฟุตต่อวินาที จงหาชายผู้นี้เคลื่อนที่เข้าใกล้หอคอยด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ ขณะที่เขาอยู่ห่างจากฐานของหอคอยเป็น แปดสิบ ฟุต สมมุติตัวแปร x เนี่ยเป็นระยะห่างนะชายคนนี้ห่างจากฐาน x ฟุต y เป็นระยะห่างจากจุดนี้ไปยังจุดด้านบนหอนะความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x y ก็ใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมมุมฉาก y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก หกสิบ กำลังสอง อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ขณะนี้เนี่ยนะโจทย์กำหนดว่าห่างจากฐาน แปดสิบ ฟุต ก็คือ x เป็น แปดสิบ dx by dt คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะแต่เนื่องจาก x มีค่าน้อยลงเมื่อเวลามากขึ้น ตัวนี้ก็เลยต้องติดลบ ขณะที่ x เป็น แปดสิบ นะจะได้ค่า y มีค่าเป็น หนึ่งร้อย ฟุต ขณะนี้เลยต้องการหา dy by dt จากสมการเมื่อกี้นี้นะจากสมการเมื่อกี้นี้บอกว่า y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวกกับ หกสิบ กำลังสอง เพราะเวลาเราหาอนุพันธ์เทียบกับเวลาทั้งสองข้าง ด้านนี้ก็หาอนุพันธ์เทียบกับเวลานะ dy กำลังสอง by dt นะก็ได้ สอง y dy by dt มาจากกฎลูกโซ่ dx กำลังสอง by dt ก็ได้เป็น สอง x แล้วก็ต้องมีพจน์ของ dx by dt ติดมาด้วยนะเป็นผลมาจากกฎลูกโซ่ ค่าคงตัวอนุพันธ์เป็นศูนย์จัดรูปถัดไปก็ dy by dt นะ x ส่วน y dx by dt แทนค่า x เป็น แปดสิบ แทนค่า y เป็น หนึ่งร้อย dx by dt ติดลบนะ ก็ได้ว่า dy by dt เท่ากับลบ หนึ่งจุดหก เพราะอัตราเร็ว อัตราเร็วพูดเฉยๆไม่ต้องบอกเครื่องหมาย อัตราเร็วก็ หนึ่งจุดหก ฟุตต่อวินาที สรุปแล้วนะชายคนนี้นะเข้าใกล้จุดยอดของหอคอยด้วยอัตราเร็ว หนึ่งจุดหก ฟุตต่อวินาที ขณะที่เขาห่างจากฐาน แปดสิบ ฟุต สรุปขั้นตอนในการทำโจทย์ปัญหาอัตราสัมพัทธ์ หนึ่ง เขียนภาพประกอบนะเขียนภาพประกอบ อันที่สองนะสมมุติตัวแปรที่เกี่ยวข้องแล้วก็สร้างสมการความสัมพันธ์ ขั้นที่สาม หาอนุพันธ์เทียบกับเวลานะสมการที่ได้มานะหาหาอนุพันธ์เทียบกับเวลา อย่าลืมนะเวลาได้มาแล้วเนี่ยอนุพันธ์ต้องมีกฎลูกโซ่ด้วยอย่างเช่นเจอ x กำลังสอง dx by dt ก็ต้องเป็น สอง x อย่าลืมตัวนี้ด้วย dx by dt นะต้องมีพจน์ของกฎลูกโซ่ แถมท้ายนิดหนึ่ง หาอนุพันธ์เสร็จแล้วนะแทนค่าต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่าง ห้าจุดสี่จุดสอง แขวนดวงไฟ เหนือทางเท้า สิบ ฟุต หลอดไฟอยู่ตรงนี้นะ หลอดไฟอยู่สูงจากพื้น สิบ ฟุต สูงจากพื้น สิบ ฟุต ห่างจากผนังตึกตั้งฉากกับทางเท้า ยี่สิบ ฟุต ดวงไฟห่างจากผนัง ยี่สิบ ฟุต ชายคนนี้เนี่ยนะเขาสูง หก ฟุต ความสูงตำแหน่งนี้ สูงถึง A หก ฟุต เดินเข้าหาผนังก็แปลว่าทิศทางการเคลื่อนที่คือตัวนี้ เส้น อี เอ ดี นะเส้นนี้นะ ก็ทำให้เกิดเงาละ เพราะฉะนั้นถ้าจุดนี้เคลื่อนที่มาถึงนี่เงาก็หายไป คำถามนะจงหาว่าเงาของศีรษะที่เคลื่อนที่บนผนัง เคลื่อนที่ในลักษณะใด นะด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่เมื่อเขาห่างจากผนังตึก หก ฟุต สมมติตัวแปรแล้วนะ อย่าลืมต้องมีตัวแปร t ทุกครั้งนะนะตัวแปร t เวลา x เป็นระยะทางที่เขายืนห่างจากผนังตึก y เป็นส่วนสูงของเงานะ บนผนังตึกนั้นตัวแปรที่สำคัญมีความเกี่ยวข้องกันก็คือระยะทาง x ส่วนสูงของเงา การหาความสัมพันธ์ของตัวแปร x และ y ให้ดูจากสามเหลี่ยมนะ เอ ซี ดี สามเหลี่ยมรูปนี้นะ เอ ซี ดี และสามเหลี่ยม ดี เอฟ อี นะ กับสามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยม ดี เอฟ อี สามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายก็เพราะว่าเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นตรงเส้นนี้ขนานกัน นะ มุมนี้ก็เลยเท่ากัน มุมนี้มุมฉาก นะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ พอสามเหลี่ยมคล้ายก็ได้อัตราส่วน ซี ดี ส่วน เอฟ อี เท่ากับ เอ ซี ส่วน ดี เอฟ ซี ดี ตัวนี้คือ x เอฟ อี คือตัวนี้ ยี่สิบ เอ ซี นะความสูงของคน หก ลบด้วย y ดี เอฟ นะอันนี้ก็ สิบ ลบทิ้งด้วย y ตอนนี้ก็เลยได้ความสัมพันธ์ของตัวแปรละกระจายสูตรนะกระจายออกมาเลย สิบ x ลบ xy นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบ y ย้ายข้างมานะจัดรูปเพื่อให้งานเราง่ายลง x เป็นสี่นะขณะที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้กำแพง สี่ dx by dt เป็นลบสองนะเหตุที่เป็นลบสองก็เพราะว่า ระยะทางลดลง x มีค่าน้อยลงเมื่อเวลาเพิ่มขึ้นนะ dx by dt ก็เลยติดลบ จากสมการนี้แทนค่า x เป็นสี่ลงไปแก้สมการแล้วได้ y เป็นห้า นะตัวแปรที่ต้องการเกี่ยวข้องกันได้ครบแล้วนะ ได้ค่าตัวแปรต่างๆครบแล้วนะถัดขณะนี้เนี่ยนะโจทย์ต้องการหาค่า dy by dt เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาสมการที่เราคิดไว้เมื่อกี้เนี่ยนะ มาหาอนุพันธ์กัน หาอนุพันธ์นะพจน์นี้หาอนุพันธ์แล้วได้ สิบ dx by dt พจน์ของ xy ต้องใช้สูตรอนุพันธ์ผลคูณ y อยู่กับที่ dx by dt x อยู่กับที่ dy by dt พจน์นี้ อันนี้ก็ ยี่สิบ dy by dt ค่าคงตัวอนุพันธ์เป็นศูนย์ จากสมการนี้ จัดรูปหา dy by dt นะย้ายข้างมา ต่อไปก็แทนค่า y เป็นห้า x เป็นสี่ dx by dt คือลบสอง ได้ dy by dt ละ dy by dt ก็มีค่าเป็น ห้าส่วนแปด เพราะเงาของศีรษะเขาเนี่ยจะเคลื่อนที่บนกำแพงนะด้วยอัตราเร็ว ห้าส่วนแปด ฟุตต่อวินาที ตัวอย่าง ห้าจุดสี่จุดสาม นะ ถังน้ำรูปกรวยกลมตรง วางบนพื้นดังรูป ปลายแหลมอยู่ด้านล่าง ด้านบนของกรวย เส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรก็ หนึ่งร้อย เซนติเมตร รัศมีก็เป็น ห้าสิบ เซนติเมตร ความสูง สอง ตัวนี้ก็ สองร้อย เซนติเมตร ไขน้ำเข้าถังด้วยอัตราเร็ว ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที เทน้ำลงมาแล้ว ด้วยอัตราเร็ว ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที จงหาว่าระดับน้ำในถังสูงขึ้นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ นะระดับน้ำตัวนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะสูงขึ้นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ เมื่อความสูงของถังน้ำเป็น แปดสิบ เซนติเมตรนะขณะที่ตัวนี้สูง แปดสิบ สมมติตัวแปรนะขั้นที่หนึ่งสมมติตัวแปรนี่ผ่านขั้นตอนวาดรูปประกอบไปแล้วนะ ตัวแปรเวลาต้องมีแน่นอน เหมาะสมในที่นี้นะก็ไม่เอา x y นะเอาตัว r เป็นรัศมีของ ผิวน้ำ รัศมีของผิวน้ำซึ่งเป็นวงกลม ความสูงนะความสูงหมายถึงระดับน้ำตัวนี้สูงจากพื้นเท่าไหร่ V เป็นปริมาตรของ น้ำปริมาตรของน้ำในกรวย ตัวแปรตัวนี้เกี่ยวข้องกันยังไงก็สูตรปริมาตรนะหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสองคูณสูง หาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรก็ใช้อัตราส่วนกัน มีสามเหลี่ยมคล้ายตัวนี้นะอันนี้รูปแรก อีกรูปหนึ่งคือรูปนี้เหตุผลก็คือเส้นนี้ขนานกัน มุมนี้มุมเดียวกัน ก็ได้สามเหลี่ยมคล้ายละ R ส่วนห้าสิบตัวนี้ เท่ากับนะความสูงตัวนี้ส่วนสองร้อยนี่มาจากอัตราส่วนสามเหลี่ยมคล้ายนะได้ตัว r ในเทอมของ h ละเพราะความสัมพันธ์ของตัวแปรนะ v ในเทอมของความสูง ในการหาอนุพันธ์นะจากสูตรนี้นะ v เท่ากับหนึ่งส่วนสี่สิบแปด พาย h กำลังสามนะ dv by dt เนี่ยอนุพันธ์เทียบกับเวลา อนุพันธ์ของพจน์นี้นะอนุพันธ์ของพจน์นี้นะก็ สาม h กำลังสอง dh by dt อย่าลืมกดลูกโซ่นะคูณกับหนึ่งส่วนสี่สิบแปดก็เลยได้พจน์นี้ ต่อไปก็แทนค่านะต่อไปก็แทนค่า dv by dt เป็นบวก เป็นบวกเหตุผลที่เป็นบวกก็เพราะว่าน้ำเข้ามาในถังปริมาตรมากขึ้นเมื่อเวลามากขึ้น dv by dt มีค่าเป็นบวก ขณะที่ความสูงระดับน้ำเป็น แปดสิบ แทนค่า dv by dt แทนค่า h เท่ากับ แปดสิบ จัดรูปได้ dh by dt ละ dh by dt เท่ากับหนึ่งส่วนแปดพายก็แปลว่าระดับน้ำในถังสูงขึ้นด้วยอัตราเร็วหนึ่งส่วนแปดพายเซนติเมตร ขณะที่ความสูงของน้ำในถังเป็น แปดสิบ เซนติเมตร เนื้อหาบทที่ห้านะก็เอาเท่านี้นะ